ซูเปอร์บัมก็ได้จากการเริ่มแรกก็จากการเก็บสะสมรูปแบบของใบค่ะ
อ่า
แบบนี้เป็นใบเรียบ แบบนี้เป็นใบย่นย่น
ใบเรียบใบย่น
ใบกลมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็
อันไหนแพงสุด
เอ่อส่วนใหญ่ก็
อยากรู้อยากรู้
ใบเรียบจะถูกกว่าใบที่เป็นเอ่อเขาเรียกหน้าเรียบหน้าหน้าย่นเนาะเนี่ยหน้าย่นจะแพง
ค่ะ อ่าย่นย่นราคาสูงกว่า
ใช่ค่ะ
ใบเรียบจะถูกกว่าอืมค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยดู
ก็จะเลี้ยงมาก็มีเอ่อปล่อยปล่อยไปบ้าง ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้อะค่ะ
เขาดอกเยอะแล้วนะอันนี้พี่ติ๊กเกสรมาแล้วอะค่ะ
ค่ะ เออเกสรมาแล้ว
เกสรมาแล้วนี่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 ค่ะ
ค่ะ มัน
บัมพี่ติ๊กหลายต้นอยู่แล้วก็ออกดอกทุกต้นเลยนะคะท่านผู้ชม เลี้ยงสมบูรณ์มากเนี่ยค่ะ
นี่อันนี้พร้อมผสมแล้วเนี่ย อันนี้มีเป็นน้ำแล้วเนี่ย
นี่ล้อมแล้วนี่ นี่ถ้าน้องไม่น้องไม่มาจะไม่ได้เปิดดูนะเนี่ยพี่
เป็นน้ำน้ำแล้ว ค่ะ
<laughs> จะปล่อยไปอีกอะไรอย่างงี้ก็จะไม่ได้บีบนะ
ไม่ไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าไหร่อะค่ะ
เนาะ อันนี้ก็เหมือนจะเยอะทุกทุกต้นเลยนี่พี่
ค่ะ เยิ้มเนี่ย อืม
บัมพี่ออกดอกทุกต้นเลยอะ พี่ติ๊กฟูมันจะฟูแล้วเด้
เนี่ย
เนี่ยนี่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 
เนี่ยมีน้ำ อืม ค่ะ
มาแล้วอะ
ต้องหาหาโชคเก้าชั้นมาผสม นี่เกสร
อ่าใช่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 
เกสรที่
โอ้ยเฮ้ยอันนี้สวยมากใหญ่มากคุณพี่ไม้เมตรหนึ่งอะ
ค่ะ
เมตรกว่าเลยอะ เมตรกว่านะคะท่านผู้ชมดูนะคะ ดู
นี่ก็
ดูฝักเขา ใหญ่มากนี่อันนี้เมตรกว่านะคะ
ค่ะ ที่มันจะแคบๆหน่อย
อันนี้แคบเหรอคะพี่ <laughs> แคบตรงไหน นี่เดินยังไม่ทั่วเลยนะคะท่านผู้ชม
<laughs> ค่ะ
ดูยาวๆเลยนะคะ
เนี่ยค่ะ
โอ้ยแพทริเซียก็งามจ้า
ก็ แพทริเซียก็เนี่ยค่ะ
ดู
ก็จะเป็น
งามมาก
ฟอร์มเขาเต็มเต็มฟอร์มแล้วอะเนาะครู
ค่ะสวย
ก็จะสวยให้ดอกแล้วด้วยค่ะเนี่ย
นี่ดอกมาแล้วนะคะแพทริเซีย
ค่ะ ค่ะ
นี่สวยๆเลย ยกได้นะคะทุกคนใครสนใจก็ติดต่อพี่ติ๊กตามเบอร์โทรเด้อ
คือของในสวนเนี่ยยกได้หมดค่ะ
ยกได้หมดค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็มารับถึงที่ดีมากค่ะ
ถ้าต้นใหญ่มารับเองเนาะ
ค่ะ เพราะเขาจะต้นใหญ่มาก
อืม โอ
ค่ะ
้
นะคะ
สุดจริง ใหญ่มากค่ะ
อันนี้ อันนี้ก็จะได้มาในนามลูกผสมอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้ชื่ออะไรค่ะ
ค่ะ
เป็นแอนโทเรียมเหมือนกันค่ะ
จำ แอนโทเรียมเนาะอันนี้เราก็จะเป็นไม้เก่า
ค่ะ ค่ะ
ต้นที่พี่ติ๊กแต่ดั้งแต่เดิมเลยนะคะ อันนี้ซานาดูไม้เก่าเขา
ค่ะ
เนี่ยค่ะซานาดูไม้เก่าเขาตั้งแต่นานแล้ว
เนี่ยค่ะ ตอน ตั้งแต่นานโตช้าแต่พอ
ตั้งแต่สมัยเข้าวงการไหม
ตั้งแต่ใช่ใช่ตั้งแต่เข้าวงการแล้วก็จะมี
นั่นแหละต้นเนี่ยค่ะ
ต้นดั้งเดิมที่ว่าเป็นไฮบริดรุ่นแรก ๆ ที่ยังไม่ด่างค่ะ
ใช่ตอนแต่ก่อนมันอยู่บ้านเนาะพี่น้อยนี้
อยู่บ้านใช่ค่ะ
พี่เขาเอามาที่สวนแล้วฝัก ฝักใหญ่มากฝักเท่าข้าวโพดเลยอ่ะ
ฝักใหญ่มากค่ะ
ฝักเท่าข้าวโพดเลยนะ
ค่ะ
นี่ ข้างๆนี่ก็จอร์ดจอร์ดก็เต็มฟอร์มแล้วน่ะ
อันนี้จอร์จก็
เลื้อยใหญ่ขึ้นไปดูค่ะ
จอร์จอันนี้ตั้งใจเอามาให้เขาขึ้นเสาอะค่ะ
เนาะ
เสาจริงๆ <laughs> เสาร้านแต่มันจะมีเป็นกระถางที่สามารถถ้าใครต้องการแบ่งต้องต้องการได้จะมีอยู่ด้านด้านละละในร้านอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
<laughs> เออ ซอยแรกอยู่เลย
ค่ะอย่างอย่างพวกนี้ก็
อืม
เป็นไม้ที่ชอบ <laughs>
ก็ปลูกแจมแจมมาใช่ไหมคะพี่
ก็เอามา ใช่ค่ะก็เอาให้เขาขึ้นเสาอะไรเงี้ยค่ะแต่งกันไปเนี่ย
อ่านี่ใบบุญก็สวยเนาะพี่เนาะ
สวยค่ะใบบุญก็สวยเสียแต่ไม่ด่างแค่นั้นแหละ <laughs>
เนี่ยค่ะ ใบบุญ เดี๋ยวขึ้นเสาแบบเต็มๆจะสวยมากพี่ติ๊ก
ค่ะ ค่ะ